สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำไข่ตุ๋นนะคะ ช่วงโควิดนะคะ มีอะไรก็ทำนะคะ อันดับแรกนะคะ ไข่ ใช้ไข่ไก่สามฟองนะคะ เทใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาว เสร็จแล้วเราต้องตวงน้ำนะคะ ไข่ที่เราเทเมื่อกี้นี้ อ่า ตอกเมื่อกี้นี้สามฟอง เติมน้ำไปสองถ้วยนะคะ หนึ่งส่วนต่อสองส่วนนะคะ อันนี้เราก็ตีค่ะ ตีไข่นะคะ หมูก็ขึ้นราคานะคะ ที่ทานได้ก็ไข่นะคะ ช่วงนี้รายได้น้อยนะคะ ทำไข่ตุ๋นนะ ทีนี้เราก็ใส่หอมซอยนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาแบ่งใส่ถ้วยนะคะ แบ่งใส่ถ้วยไว้นึ่งนะคะ จะหกไหมเนี่ย ให้ได้สองถ้วยนะคะ โอเค พอดีเลย เดี๋ยวเราไปนึ่งกันนะคะ ทีนี้นะคะเรามานึ่งกันนะคะ น้ำเดือดแล้วค่ะ น้ำในซึ้งเดือดแล้ว แล้วเราก็ปิดฝานะคะ ปิดแน่นๆนะคะ ไม่งั้นไข่เราจะไม่สุกนะคะ ก็รออีกสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เอาแล้วนะคะ เรามาดูนะคะ ลองจิ้มดูนะคะ อ่า ถ้าจิ้มดูนะคะ อ่า แบบนี้ไข่สุกแล้วนะคะ เพราะมันไม่เป็น มันไม่เป็นน้ำอ่ะ มันไม่เป็นน้ำไข่ดิบ โอเค สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาออกไปข้างนอกนะคะ ไข่ตุ๋นเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไหนลองชิมดูหน่อยดิ รสชาติพอดีไหม อืม อร่อยค่ะ สุดยอด เหมาะสำหรับเด็กนะคะ อ่า ใครชอบนะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ